เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะขอต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเนี่ยมีข่าวที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เกี่ยวกับนิยาย Konosuba นั่นเอง ก็คือในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยทาง Twitter Official นะฮะก็ได้มีการลงว่า Konosuba เนี่ยกำลังจะครบรอบ สิบ ปีในเร็วๆนี้ ดังนั้นเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ สิบ ปีเนี่ยทางอาจารย์ผู้แต่งเนี่ยเขาก็ได้แต่งนิยาย Konosuba แบบเขียนเนื้อเรื่องขึ้นมาใหม่เลยก็คือโยริมิชิเล่มที่สามนั่นเอง โดยที่เล่มนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่หนึ่งเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้นั่นเอง ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจต่างจากโยริมิชิสองเล่มก่อนหน้านี้ยังไง ก็คือโยริมิชิสองเล่มก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมพวก short story ที่แจกจ่ายตาม Blu-ray หรือว่าตามแผ่นเกม หรือว่าที่เป็นของแถม แต่ว่าเล่มสามนี้เนี่ยอาจารย์เขาจะแต่งเนื้อเรื่องขึ้นมาใหม่ให้เลย ดังนั้นถือว่ามีลุ้นได้หรือเปล่าว่าเราอาจจะรู้เนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นหลังจากนิยายเล่มที่สิบเจ็ดจบแล้ว อันนี้ผมก็มองว่าน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามารอติดตามชมพร้อมกันแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวแค่นี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่รอสรุปนิยาย Konosuba อยู่ก็ผมกำลังจัดทำอยู่นะครับ ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย